ถึงจะหมื่นออนแสนออนล้านออนนะครับจะกี่ออนก็แล้วแต่แต่พออยู่บนกรีนแล้วเขาต้องการพัตต์เดียว สวัสดีครับผมโปรออฟหรือโค้ชออฟนะครับ ก็ มาพูดกันเรื่องของกลยุทธ์แนวคิดนะครับในการพัตต์อีกแล้วนะครับก็ในส่วนนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างอุปนิสัย ให้ชินกับการพัตต์เดียวนะครับหรือว่าพยายามทำพัตต์เดียว อยู่บนกรีนพัตต์เดียวพัตต์เดียวพัตต์เดียวนะครับ ตรงนี้นะครับมันเกิดจากตอนที่ผมนะครับได้เริ่มมาสอนกับใหม่ๆนะครับทำไมใช้ชื่อว่า one putt นะครับก็เป็นไอเดียหนึ่งเลยนะครับว่าผมต้องการให้เด็กๆนะครับ ทำพัตต์เดียวนะครับผมเลยมีการจัดการแข่งขันภายในนะครับหรือว่าการฝึกภายในเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการเล่น9หลุมนะครับแล้วก็ฝึกให้เด็กเนี่ย ถ้าอยากจะได้รางวัลกลับบ้านนะครับ ต้องมีพัตต์เดียวอย่างน้อย1หลุมใน9หลุมนะครับฉะนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยก็จะพยายามมากๆเลยนะครับเพื่อที่ พออยู่บนกรีนแล้วนะครับเขาจะไม่คิดอะไรเลยเขาพยายามทำพัตต์เดียวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมา on เนี่ยจะหมื่นออนแสนออนล้านออนจะเป็นพันออนก็แล้วแต่นะครับเด็กมันจะถูกตัดส่วนความคิดออกเป็น2ส่วนคือช่วงระหว่างเดินทางและก็บนกรีนไปอย่างโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่าสร้างอุปนิสัยในการที่จะฝึกพัตต์เดียวลงนะครับเขาก็จะไปอยู่พออยู่ในเขตที่อยู่ใกล้ๆกรีนหรือว่าเขตที่เขาจะทำคะแนนได้นะครับ เขาจะชิปเข้าไปเพื่อทำพัตต์เดียวให้ได้เพื่อที่จะได้รางวัลนะครับฉะนั้นการสร้าง อุปนิสัยนะครับในการพัตต์เดียวลงนั้นก็จะสามารถที่จะทำให้เขานะครับสามารถพัฒนาเกมของเขาโดยแบ่งโซนความคิดเป็น2โซนคือโซนการเดินทางกับโซนบนกรีน ฉะนั้นเนี่ยการเดินทางมาถึงบนกรีนแล้วเนี่ยอะไรที่เกิดมาก่อนหน้านี้เขาจะตัดทิ้งเลยปุ้งเป็นนิสัยครับตัดเลยอยู่บนกรีนเขาจะคิดเฉพาะว่า1พัตต์นะครับฉะนั้นเนี่ยแนวความคิดนี้นะครับมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียแล้วก็เกิดเป็นแนวทางที่ผมตั้งชื่อของผมขึ้นมาเองว่า Oneputt Golf School นะครับเลยมีความคิดว่าจะนำความคิดนี้นะครับมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับให้ได้รับรู้แล้วก็ลองเอากลยุทธ์นี้ลองไปใช้ดูนะครับพอถึงวันหนึ่งนะครับเขามีอุปนิสัยที่ชอบการ one putt หรือว่าพัตต์เดียวลงแล้วนะครับ พอเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับการเดินทางของเขานั้นหรือว่าการตีจาก tee off มาถึงกรีนนั้นเขาจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สิ่งที่สำคัญก็คือพอถึงบนกรีนแล้วนะครับเราจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้สามารถที่จะจบเกมได้ ผู้ปกครองก็จะสบายใจอ๋อถึงกรีนแล้วจบเกมแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าตีไกลมาแล้วโอ้โหตีมาถึงแล้วถึงกรีนแล้วจบไม่ลงสักที3 4 5 พัตต์อย่างนี้นะครับฉะนั้นแนวคิด one putt หรือพัตต์เดียวลงเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างให้เด็กนะครับมีกลยุทธ์ไปในตัวมีการตัด ความคิดหรือว่าลืมอดีตที่ผ่านมาครับแล้วก็มาใช้สถานการณ์ปัจจุบันให้เป็นประโยชน์ก็คือการสร้างการพัตต์เดียวถึงจะหมื่นออนแสนออนล้านออนนะครับจะกี่ออนก็แล้วแต่แต่พออยู่บนกรีนแล้วเขาต้องการพัตต์เดียวฝึกให้เขามีอุปนิสัยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งพอเขาเดินทางได้ดีเมื่อไหร่นะครับพอเขามองจากเขาถนัดจาก20หลา เขารู้เลยว่าเขา20หลาเข้าไปเขาทำพัตต์เดียว วันต่อไปเขาอาจจะถนัด100หลา เข้าไปแล้วก็ทำพัตต์เดียวใช่ไหมครับวันต่อไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คิดดูนะครับว่ามันก็จะเป็นเขาเรียกว่า อุปนิสัยที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ เอาไปปรับใช้ในอนาคตได้นะครับ สร้างวันพัตหรือพัตเดียวให้เป็นนิสัย แล้วก็พัฒนากันต่อไปเรื่อยๆครับแล้วเขาจะดีขึ้นเองนะครับ คิดให้มันสนุกคิดให้ง่าย แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ